ถ้าฟังแล้วนะถ้าคุณฟังแล้วคุณจะเข้าใจยากมากเลยว่าทำไมได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจากสัตบุรุษจากผู้ที่อยู่ในฐานะครู ได้ฟังแล้วเกิดละอายอย่างแรงกล้าติดปัง โอ้โหละอายอย่างแรงกล้าเลยเกรงกลัวอย่างแรงกล้า เคารพอย่างแรงกล้ารักอย่างแรงกล้า มันมีสภาวะจริงที่สุดเลย ถ้าคนที่เห็นจริงอย่างนั้นเลย ยกตัวอย่างปัจจุบันเลยเช่น ขณะนี้เนี่ยพวกผู้รู้ทั้งหลายนี่เห็นโพธิรักษ์เนี่ย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเขารู้สึกว่าตายตายเขาเองต่างหากเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาเห็นตรงกันข้ามกับโพธิรักษ์ตายเขารู้สึกอย่างนั้นเมื่อไหร่เขาจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณคิดว่าเขาจะเกิดไหม อาการอย่างนี้จะเกิดไหม ชาตินี้จะเกิดไหม ฮะ ชาตินี้จะเกิดไหม มีหวังไหม
ไม่แน่
ไม่แน่เลย
ครับ
แม่ผมว่าไอ้หวังตายแน่มากกว่า
แต่ผมหวัง
คงไม่มีความหวังหรอกไอ้หวังตายแน่มากกว่า
ผมมีความหวัง ให้พ่อครูเทศต่อไง
อะ
ไม่มีความหวังพ่อครูก็ไม่เทศต่อเลย
คือมันซ่อนไง เขาอาจจะพอเข้าใจได้เข้าใจได้แต่เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยยอมรับว่าใช่ แต่ก่อนนี้เข้าใจว่าโพธิรักษ์มิจฉาทิฏฐิเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วว่า โพธิรักษ์เข้ามิจฉาทิฏฐินะเป็นสัมมาทิฏฐิอาตมาเองแหละเป็นผู้มิจฉาทิฏฐิ จะไหวไหมเขาจะเปลี่ยนอย่างนี้ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม ไหวแต่มันน้อยเหรอ
เพราะว่า กาละพัฒนาขึ้นไปพ่อครูมีคนยอมรับมากขึ้น เขาอาจจะเหตุปัจจัยทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนได้ง่ายขึ้น เพราะว่าถึงตอนนั้นเออ ถึงเวลาแล้วเราต้องเปลี่ยนได้แล้วท่านก็ถึงขนาดนี้แล้ว นี่ผมเดานะ
<laughs> คุณมีสิทธิ์เดา อาจจะไม่มีสิทธิ์เป็นจริง อาจจะได้แต่เดา
แล้วครับไมค์ ไมค์เพราะท่านดูเหมือนมันหลบไปไหนไม่รู้
นะ
ไมค์มันหลบเสียงไม่ค่อยออกเลย
ไม่มันหลบไปไหน มันหลบลงมาข้างล่าง
เสียงไม่ออกเลย
อ้าวออกแล้ว ตอนนี้เข้ามาใกล้แล้วนะ <coughs> อ้าว ก็ค่อยๆว่ากันไปนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง ตามเหตุการณ์ยุคสมัยและสัจจะ มันมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีมันต้องเสื่อมเสื่อมจนกระทั่งมันเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดจริงจริงๆและอาตมาก็เป็นคนจริงที่บอกแล้วเขาก็ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อง่ายๆหรอกว่าเป็นคนจริง ที่เป็นผู้ที่เอาความถูกนั้นมาแก้ไขมา ดึงกลับคืนเขาไม่ยอมเชื่อหรอกเพราะว่า มันเป็น มันเป็นเรื่องของวิบากอาตมาเป็นสัมภาระวิบากที่อาตมาจะต้อง มาอย่างนี้ มาอย่างไม่มีอลังการไม่มีอะไร แสดงว่า มายังไงไม่มีที่ไปที่มาแล้วเราโผล่ก็บอกว่าเป็นผู้รู้เองสยังอภิญญา รู้มาแต่ชาติไหนว่ามันว่ามารู้มาแต่ชาติก่อนอย่างนี้ใครก็จะไปตามเชื่อคุณได้ว่ามาชาติก่อนชาติเกิดทั้งๆที่เขาก็เรียนเรื่อง การเกิดชาติแล้วชาติเราสัมภาระวิบากอะไรสั่งสมมีบารมีมีอะไรเขาก็เรียนแต่เขายังไม่ยอมเชื่อง่ายๆที่ไม่ยอมเชื่อง่ายๆเพราะว่าความเห็นของเขาที่ได้จมฝัง จมฝังลงไปยึดมั่นถือมั่นแล้วว่าอย่างนี้เนี่ยอาจารย์มานับถือกันมาหลายติดต่อกันมาหลายร้อยปี อาจจะถึงพันปีซึ่งมันพัฒนามาเรื่อยๆ หรือว่าเสื่อมหรือ อปหายนะ เสื่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วเขาก็ได้ยึดไอ้ที่เสื่อมขนาด ตรงข้ามดำเป็นขาวขาวเป็นดำเลยเนี่ยว่าถูกถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกเนี่ย พอมา เราโผล่มาพลั่ว ยังไม่มีใครค้านไงมานี่ยอมรับกันมาเรื่อยจนมาถึงตอนนี้ไม่มีใครค้าน นี่โผล่มาจากไหนไม่รู้มาค้านปัง เขาก็บอก ดูตั้งแต่เท้าถึงหัวเลย เอ็งเป็นใครวะ ไม่มีที่ไปที่มาอีกต่างหาก ไม่มีที่สืบทอดสืบต่อเลยว่านี่ครูบาอาจารย์มีบอกโผล่มาบอกว่าไม่มีครูบาอาจารย์ <laughs> เอ็งศาสดาหรือไง แล้วก็บอกเราไม่ใช่ศาสดาเราเป็นโพธิสัตว์ เรียนมาเหมือนกันโพธิสัตว์ ว่าเป็นผู้สืบทอดเป็นผู้ที่พยายามจะต้อง เพิ่มภูมิ ให้ไปเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต แต่ก็เข้าใจไม่ลึกซึ้งอะไรก็เข้าใจหลวมๆก็อ้าวมันเป็นจริงที่อาตมาต้องพิสูจน์พิสูจน์ความจริงว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเนี่ย อาตมาอธิบายแล้วมีคนเข้าใจแล้วปฏิบัติได้เป็นจริงเลยมี ภาวะยืนยันปรากฏหนึ่งทั้งเป็นจริงตรงตามคำสอนพระเจ้าเช่นมีวรรณะเก้ามีสาราณียธรรมหก มีอะไรอะไรต่างๆนานาสารพัดขั้นสาธารณโภคีนี่มีอะไรยืนยันพวกนี้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย เรื่องยากมากที่สุดเลยแต่มันเป็นไปได้ยืนยันได้เนี่ย เขาก็ยังไม่เชื่ออยู่นั่นเอง ก็ต้องอาศัยหนึ่งความเป็นจริงในคนสองมวลปริมาณมากพอสามเวลาต้องยาวนานเพียงพอ สี่เขาจนกว่าเขาจะเข้าใจอ๋อนี่มันตรงตามพระไตรปิฎกเว้ย ตรงเว้ย ถึงตรงก็ไม่น่าเชื่อว่าพระไตรปิฎกจะจริงหรือเปล่าวะแน่ ไปโน่นอีก <laughs> พอจำนวนว่าตรงตามพระไตรปิฎกแล้วแล้วมันจะจริงหรือเปล่าวะพระไตรปิฎกสงสัยจะแก้จะคลาดเคลื่อนมาไอ้พวกนี้เราแก้มาแน่ <laughs> เอาสิ ก็ไม่เป็นไร คนเชื่อก็ได้ไป คนไม่เชื่อก็ไม่ได้ ก็ได้อย่างนี้แหละคุณเข้าใจมาเชื่ออาตมาอย่างนี้คุณก็ได้อย่างนี้คนไม่ได้ไม่เชื่ออย่างนี้เขาไปได้เชื่ออะไรเขาก็ไปได้อย่างนั้น มันก็เป็น ตัวใครตัวมัน มันเป็นเรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องไปเสแสร้งอะไรหรอกมันจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะ โดยเฉพาะโลกุตระมาเสแสร้งเอาไม่ได้นะ มาเสแสร้งเอา ไม่ได้หรอก ไม่ช้าไม่นานเดี๋ยวก็ โลหิตพุ่งออกจากปากออกไป อยู่ไม่รอดหรอก อยู่ยากอยู่ยากถ้าไม่เป็นจริงนะ ต่อมาคุณดนุธรรมดนุธรรม วิรุณสิริกุล ฝนตกคนก็แช่ง ฝนแรงคนก็ด่า ไอ้มนุษย์ขี้เหม็นที่เขี่ยวเข็นเทวดา แม้แต่เทวดายังยอมแพ้กิเลสของคน นะ ท่านนายกประยุทธ์ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนก็บอกว่าท่านเอาเงินมาแจก แต่ท่านไม่ช่วยคนไม่ช่วยก็โดนหนักอีกหลายเท่า สงสารท่านนายกจริงๆรับบทหนักกว่านายกทุกคนที่ผ่านมาทั้งโควิดทั้งการประท้วงการเมือง และความเดือดร้อนร้อนของประชาชน รวมถึงเศรษฐกิจของบ้านเมืองโดยรวม การประชุมสภาที่ผ่านมาท่านนายกปราศัยรายละเอียดการทำงาน ก็มีสสบางคนหัวเราะเยาะท่าน เพราะสามัญสำนึกของสสบางคนนั้นต่ำกว่าเด็กอนุบาล เห็นความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเรื่องสนุก เหตุการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้ถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ ถ้าไม่แน่จริงต้องลาออกแน่นอน อันนี้ก็จริง นะเป็นความเห็นร่วมคุณดนุธรรม เห็นตรงกับอาตมาทั้งนั้นนะชัดเจน นะอาตมาก็ไม่รู้จะทำไงก็ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ว่าทำไปเถอะ ยังดีอยู่ยังได้ดียังแข็งแรงยังอะไรอายุมันมากไปมากขึ้นไปจนปีนี้อายุเท่าไหร่นะหกสิบเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดใช่ไหม
หกสิบเจ็ดแล้วเหรอโอ้โหไวเนาะ เจ็ดปีแล้วเนาะ
ครับ
หกสิบเจ็ดเจ็ดปีแล้วไวจริงๆเลย เอาหน้าต่อไป อาตมาแปดสิบยังแจ๋วเลยโอ้โหแปดสิบเจ็ด
<laughs>
คุณหกสิบเจ็ดเองอาตมาแปดสิบเจ็ด